นะแต่ในที่นี้ใส่ตัวเลข11มาก็เลยเกี่ยวข้องกับ
การบวช
ห้ามบวช
ห้ามบวชเป็นสามเณร
คือต่อจับให้ไปบวชให้ก็ไม่บวช บวชไม่สุข
บวชไม่ขึ้น
บวชไม่สุข <laughs> เข้าใจไหมเหมือนจับกล้วยไปบวชชีเนี่ย มันบวชไม่สุข นะมันเป็นอภัพพระบุคคลอยู่11พวกไล่ให้ครบเลยมีพวกทำอนันตริยกรรม5จะพอพูดกันว่าอนันตริยกรรมเนี่ยคุ้นไหม
อืม
คุ้นนั่นแหละ5แล้วนะ ใครที่ก็ตามที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วไปทำอนันตริยกรรม5เดิมทีเนี่ยเป็นภัพพระบุคคลบวชได้
อืม
แต่พอไปทำเข้ากลายเป็น
อภัพพะ
อภัพพระบุคคล นะต่อให้ท่านอาจารย์ไม่รู้นะ
อืม
ว่าเขาเคยไปฆ่าพ่อไว้
อืม
ต่อมาเขาก็เดินทางมาแวะวัดอาจารย์เนี่ยแล้วก็ไปขอให้อาจารย์ช่วยอุปสมบทให้ นะคณะสงฆ์ก็ถามอะไรที่นี่แล้วเขาก็ ตอบอะไรไม่เห็นมีโทษอะไร
อืม
เราก็ไปสวดให้ทำพิธีบวชให้บวชก็ไม่สุข
อืม
นะคือไม่เป็นพระนั่นเอง จึงเรียกว่าอภัพพะในที่นี้ นะ ถ้ารู้อยู่ก็ไม่บวชให้ต่อให้ไม่รู้ไปบวชให้ก็ไม่เป็นพระ
อืม
นะก็เรียกว่าอภัพพะในที่นี้นะ